สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคครับ เมื่อนี้สอพาโชคกับสิพาพี่พาน้องไปพบกับ ช่องน้องเบลพารวยครับ ซึ่งเมื่อนี้น้องเบลพารวยก็มาแจ้งข่าวอเจริญศิลป์ครับมาแจ้งข่าวว่าเป็นจังไดอเจริญศิลป์ ช่วงนี้ติดต่อบ่ได้ว่าซั่นครับเอาพี่น้องก็ไปฟังเบิ่งนำกันครับว่าอเจริญศิลป์ ข่าวของอเจริญศิลป์เป็นจังไดมาฟังกับน้องเบลพารวยครับ ตามสอพาโชคมากครับ ซึ่งเทปวิดีโอนี้สอพาโชคก็ได้รับความเอื้อเฟื้อมาจากช่องน้องเบลพารวยครับต้องขอขอบคุณน้องเบลพารวยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ เอามาฟังนำกันว่าเป็นจังไดข่าวข่าวเกี่ยวกับอเจริญศิลป์ครับ มาฟังจากปากน้องเบลครับ
จั่งใดกะถ้าได้เข้ามาแล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ทางช่องด้วยนะคะ มื้อนี้กะเป็นมื้อวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า อากาศมื้อนี้กะมีลมค่ะ อากาศกะเย็นอยู่แหน่จักหน่อย เป็นจั่งใดน้อจ้าทาง คุณผู้ชมทางบ้าน อากาศหนาวอากาศเย็นบ่ จั่งใดอากาศเปลี่ยนแปลงช่วงนี้ก็อย่าลืม ดูแลรักษาสุขภาพนำเด้อจ้า งวดที่ผ่านมาผู้ใดถูกหวยกะ ดีใจนำเด้อจ้า สำหรับน้องเบลนี่กะบ่ถูกหลายงวดแล้วค่ะช่วงนี้ ดวงบ่ ดวงบ่ค่อยรุ่งปานใดค่ะ บ่ถูกหวยเลยหมดเยอะมากๆจ้า แต่ว่าก็บ่ยอมแพ้ค่ะ เพราะว่าใจรัก ซื้อคือเก่าค่ะ มื้อนี้กะ จะมาพูดถึงแนวทางของ ตัวเลขของอาจารย์เจริญศิลป์ค่ะ ซึ่ง ตัวเลขของอาจารย์เจริญศิลป์น่ะเป็นเซียนหลักหน่วยเนาะค่ะ หลักหน่วยบนล่างนะคะ คุณพ่อจ่ายมาแค่สองตัวเท่านั้น หลักหน่วยนี่ก็แม่นสุดๆค่ะ เขาหลายงวดแล้วค่ะ งวดที่ผ่านมากะตัวเลขของคุณพ่อเนาะ เดี๋ยวน้องเบลให้เบิ่งค่ะ ตัวเลขของคุณพ่อกะนี่เลยค่ะ งวดที่ผ่านมาเขาเต็มๆเนาะ แปดสามสี่แปดประมาณแปดสามแปดสี่หกสามหกสี่สองสามสองสี่ตัวเน้นตัวนักคุณพ่อก็คือแปดสามเน้นๆเลยค่ะก็เข้าตัวเน้นจังๆเลยแล้วก็ วิ่งบนล่างหลักหน่วยบนล่างนะคะ คือสามกับสี่เข้าตัวเน้นที่เก่าค่ะแปดสามเนาะ กะแม่นสุดๆจ้า เพราะว่าคุณพ่อกะฝันว่า ฝันเห็นเป็ด แต่ว่าคุณพ่อกะบ่ได้แจกแจงรายละเอียดว่าฝันว่าจังใดเนาะฝันแค่ว่าฝันเห็นเป็ดซื่อๆมันต้องมีแปดเป็ดเป็นแปดแล้วก็คุณพ่อมักท้ายสามก็เอาสามใส่เป็นแปดสามกะตรงๆเลยค่ะ ส่วนตัวเลขส่วนตัวเลขในงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้เนาะจ้า น้องเบลกาได้พยายามติดต่อไปทางคุณพ่อแล้วเนาะ กะบ่มีการรับสายเลยค่ะโทรติดอยู่เด้จ้ะ น้องเบลโทรทุกมื้อทุกมื้อจ้ะ เช้า กลางวัน บ่าย เย็น แลง หลายสายมากๆค่ะโทรทุกมื้อคุณพ่อก็บ่รับสายเลยบ่ว่าบ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้น ก็บ่ได้ใช้แต่เบอร์ที่เคยโทรไปใช้หลายๆเบอร์โทรไปก็บ่รับเลยค่ะ บ่รู้ว่าคุณพ่ออาจจะบ่ว่างหรือเปล่าเพราะว่าคุณพ่อก็ทำไร่ทำนาทำสวนเนาะ จั่งใดถ้าค่ะถ้าคุณพ่อเพิ่นสะดวกเดี๋ยวเพิ่นเพิ่นอยากให้เพิ่นสะดวกเพิ่นคงจะโทรมาเองเนาะจ้ะ ก็บ่เป็นหยัง แล้วก็ ที่น้องเบลโทรไปก็มีหลายกรณีค่ะก็คือ ที่โทรไปหาคุณพ่ออาจารย์เจริญศิลป์นี่ก็อยากได้แนวทางนำนั่นล่ะจ้าเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าอยากได้แนวทางนำเพราะว่าคุณผู้ชมก็บอกให้ตามเรียกร้องมาหลายมากๆค่ะเพราะว่าคุณพ่อแม่นเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องอยากจะได้เลขที่บัญชีธนาคารของคุณพ่อนำค่ะเพราะว่าก็มีคุณผู้ชมเพิ่นอยากโอนเงินไปให้พ่อ ก็เลยติดต่อพ่อบ่ได้ค่ะน้องเบลก็เลยได้ไปค้นเลขบัญชีจากคลิปเก่าๆต้นโดนๆแล้ว ก็บ่มั่นใจว่าคุณยังใช้ได้บ่บัญชีนั้นจ้า น้องเบลก็ได้โอนไปให้แล้วค่ะเป็นเงินของน้องเบลเองส่วนตัวของน้องน้องเบลเองโอนไปให้คุณพ่อเนาะเราเด้อค่ะเป็นค่าน้ำชากาแฟ ค่า ครูค่าค่ายที่คุณพ่อได้ให้แนวทางมาเนาะน้องเบลได้โอนไปให้เราเด้อจ้าพ่อ ก็ แล้วก็ เอฟ ซี บางท่านก็เพิ่นก็โอนไปแล้วก็ขึ้นอยู่ค่ะ สำหรับเลขบัญชีคุณพ่อสำหรับผู้ใดมีโชคมีลาภนำคุณพ่อเนาะจ้าอยากจะให้คุณพ่อ ก็ตามเลขบัญชีที่น้องเบลจะขึ้นหน้าจออยู่ตอนนี้เนาะ ชื่อ ชื่อบัญชีนะคะทศพรจันทจร ก็คืออาจารย์เจริญศิลป์เนาะค่ะ ธนาคารธกสเลขที่บัญชีนะคะ ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สอง สอง สาม สี่ ห้า ศูนย์ หก เดี๋ยวทางน้องเบลจะขึ้นเลขบัญชีหน้าจอให้อยู่จังใดก็โอนไปให้คุณพ่อในเด้อค่ะเป็นสินน้ำใจเล็กๆน้อยๆเนาะแต่ว่าทางช่องน้องเบลช่องที่ห้าช่องรัตมณีก็ได้โอนไปให้คุณพ่อแล้วเนาะถ้าคุณพ่อได้เบิ่งคลิปนี้ก็ให้คุณพ่อไปเบิ่งในเด้อจ้าว่าเงินเข้าบ่ว่าหรือว่าคุณพ่อบ่ได้ใช้บัญชีนี้แล้วบ่หรือจั่งใดก็ให้คุณพ่อโทรมาบอกในเด้อค่ะ ก็ น้องเบลก็ต้องขอโทษขออภัยคุณผู้ชมหลายๆเด้อค่ะน้องเบลพยายามแล้วตามโทรหาคุณพ่อทุกมื้อเลยก็คุณพ่อบ่รับสายก็ขอโทษขออภัยมาหลายๆจ้า แต่ว่าน้องเบลก็บ่ละความพยายามหรอกจ้าก็ก็จะโทรหาคุณพ่ออยู่คือเก่าเพื่อว่าคุณพ่อรับหรือว่าถ้าคุณพ่อได้เบิ่งคลิปนี้อยู่ก็โทรกลับหาน้องเบลแหน่เด้อจ้า ตัวเลขงวดนี้กะ รอเนาะค่ะอาจารย์เจริญศิลป์รอเบิ่ง จังใดกะ ถ้าคุณพ่ออยากให้คุณพ่อคงจะโทรมาเองเนาะค่ะเนาะ กะรอลุ้นไปนำกันค่ะกะหวังว่าคุณพ่อคงจะ โทรมาให้อยู่เนาะ โทรมาก็ได้เดี๋ยวหนูโทรกลับเนาะจ้ะพ่อถ้า อืมจังใดก็ได้ สำหรับสุดท้ายท้ายสุดคลิปนี้แล้วก็ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านเด้อค่ะ ที่ติดตามรับชมรับฟังน้องเบล เป็นกำลังแรงใจตีชมมาให้กำลังแรงใจ ต่างๆนานา คอมเมนต์มาน้องเบลก็ต้อง กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ สนับสนุนที่เมตตา นำน้องเบลนำก็เป็นช่องน้องใหม่ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เด้อค่ะ ท้ายคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้น้องเบลนำเด้อจ้า พบกันใหม่ในคลิปหน้าขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเงิน มีโชคมีลาภตลอดปีตลอดไป สวัสดีค่ะ